สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ หวานเจี๊ยบ ศัตรูอยู่นี่ ตึงจัด ศัตรูอยู่นี่ กิล cooldown อยู่ ไม่เอาครับ ใจเย็นๆนะ ไม่เอาครับ
Team Wipeout.
ขอบคุณนะ ไม่เอาครับ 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 กิล cooldown อยู่ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ เปิดไมค์หน่อยครับ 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 ไปไปไป ไม่เอาครับ เปิดไมค์หน่อยครับ
Hitless mission accepted.
ไม่เอาครับ ของอยู่นี่ ไม่เอาครับ ของอยู่นี่ ไม่เอาครับ skill cooldown อยู่ พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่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  ขอของหน่อย
Double kill.
ขอบคุณนะ skill cooldown อยู่ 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 ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ skill cooldown อยู่ ใจเย็นๆนะ พบศัตรูแล้ว กิล cooldown อยู่ กิล cooldown อยู่